ชุมชนรักสิงโตนะครับสิงห์ละอ่อนไทยแลนด์นะครับรักสิงโตและเสียงกลองเพชรเหนียวเจ้าพระยาและอนุรักษ์ตำนานสิงโตไทยนะครับผม นะครับ ทีมงานต่อไปศิษย์เจ้าพ่อมังกรเขียวครับ หัวหน้าตู่ตีแขให้กับ
อ้าว อ๋อ มือกลองใหม่หรือเปล่า แม่ ตู่มันช่างสรรหาจริงๆเลยนะ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณคุณแบงค์ด้วยครับคุณแบงค์ครับคุณแบงค์ครับ ขอบพระคุณครับทีมงานนะครับศิษย์เจ้าพ่อมังกรเขียวนะครับ
ธรรมดาไม่เคยเห็นตีแขนะครับ
ก็จะแย่ตอนนี้ก็
นะ
ปัจจัย
เวลาเห็นผู้หญิงตีกลองนี่ตัวเองรีบมาตีแขเลย
ครับผม
<laughs> ก็ วันนี้ตู่ใส่เสื้อสวย
สุขรักสิงโต
อ๋อจัดไปจัดไป
ครับผม
อ๋อไอ้ตู่เขาก็จับมือกองอยู่
พี่ตู่ก็เป็นพรีเซนเตอร์เสื้อของชุมชนรักสิงโต
พรีเซนเตอร์ ระวังมึงเจอเจลินดาหลักโต
พี่ตู่เสื้อสวยชุมชน
เจลินดาเสียงดังจะเอาจริงนะมึงกูบอกให้
ครับผม
ไม่ค่อยพูดเยอะ
เข้าไปดูวิธีการสั่งได้ที่หน้าเพจ
ชมกันต่อครับศิษย์เจ้าพ่อมังกรเขียว
ครับ
สวยๆงามๆทุกคณะบริบาลดีครับ
ครับผม
มีอะไรเล่นอย่างนั้นพี่น้องกัน
ครับ
โอ้ยวันนี้ตัวสองกินอะไรมาวะ แต่งแข็งโป๊ก
ครับ
อ้ำขวา เบาเตะเตะเรียกเลยบีบเลย ซ้าย ขาขวาขากดเข่าไปเบานะ ตัดนะเหยียบหนึ่งเตะเต้น สอง ไปกดเข่าเบาเต็งตัวเลยว่าไงวิ่งแล้วส่งซ้ายตัว ขวา ตัวไป บีบนะเหยียบ หนึ่ง
ช้าๆลูกเบาตัวสองเก่งอย่างเดียวบีบข้อมือ
ไป
สวย
ขาบีบน้องตรงซ้า
สุดยอดตัวเดียว
ย ตด ขวา ต่อยืดไปลูก
สุดยอดยืนเต้นลงมาสวย
ต่อลงมา มานะตัวใส่มาเรามือพี่ตาตาเบีบ เก็บหนึ่ง
บีบมาครับบีบ
สอง เก็บเบาตาเก่งตัวช่วยพี่อ้ำด้วย
อาชาลูก
ค่อยๆมาอย่ากดหน้านะ ตาหลังนิดนึง ดี
นี่ครับแม่
ขอบพระคุณเสียงตบมือครับ
ครับผมเด็กยอดรับรางวัลด้วย
ที่
ที่เสียยาเสียยา
นะครับนายก วันนี้เฮียมาไหมเฮียมาไหมเฮีย
มา